สวัสดีครับ ร้านช่างทิวราคาซิ่งนะครับ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ร้านช่างทิวนะครับ เดี๋ยวพาดูงานวันนี้ก่อน หลังคาก็จะรกๆหน่อยครับ มันมันเยอะมากครับ ลงของช่วงนี้ เนี่ยครับ All New สี่ประตูรีโวสี่ประตูมีอยู่ ยี่สิบกว่าลำ อันนี้ก็คือรีโวแคปนะครับ จอกั้นนะครับ ลูกค้าติดตั้งวันไหนก็ไม่รู้ครับ นี่นะครับ แล้วก็ตั้งโครงเหมือนเดิมนะครับ โครงเอ่อก็มีราคาส่งมี มีราคายก ก็เข้ามาคุยกันนะครับ ร้านช่างทิวส่วนมากก็จะ ขายไปประมาณนี้แหละ ขายส่งก็ขายนะครับ ไม่ได้อ่าจะขายแต่ปีกอย่างเดียวนะครับ เนี่ยนะครับ ของก็เยอะ เยอะนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัว เปิดสามทางนะครับของเอ่อ แคลรี่บอยนะครับยี่ห้อแคลรี่บอย ตัวนี้ผมว่า ถ้าทำสีใหม่ก็สภาพก็ ไม่ต่างจากของใหม่มากครับแล้วก็ไปเก็บนิดหน่อยเก็บผ้าเก็บชายผ้า ผ้าด้านในก็ยังดำดีอยู่ครับ แต่ทำสีก็สวยครับ สีมันก็ตามการใช้งานมา สายแคมปิ้งนะครับ เนี่ยครับผมรีวิวนะครับ โช้คเชิก ดีหมดนะครับ เนี่ยนะครับ โอ้โห โคตรเจ๋งครับ ตัวหายากเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวหายาก อ่าส่วนมากมันจะเป็นสามมิตรครับ ของบริษัทอ่าคูโบต้านะครับ ที่ปลดเยอะเหมือนกัน อ่าปลด เยอะมากครับ แต่ผมก็ ลงเยอะอยู่ครับสามทางของสามมิตร แต่ตัวนี้ก็คือหายากมาก เนี่ยนะครับ สำหรับสายแคมปิ้งนะครับ ติดไปแล้วก็นั่งเล่นบนรถ เปิดขึ้นนั่งเล่นบนรถได้นะครับ สำหรับไป รถไป นาไปไร่นะครับ อยากนั่งอยู่บนหลังรถไม่มีที่นั่งนะครับ เนี่ยครับจอกั้นนะครับ มันเป็นหลังคามา ของรีโวแคปนะครับ ของรีโวแคปแต่ว่าใส่ วีโก้แคปหรือวีโก้ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมดูสีแล้วน่าจะเป็น น่าจะเป็นวีโก้แคปนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีหนึ่ง ซี โอ เบอร์สีหนึ่ง ซี โอ เป็นวีโก้แคปนะครับ วีโก้แคปนี้ตัวนี้จะใส่วีรีโวได้นะครับ ดูฝาท้ายก็รู้ครับ แบบนี้ครับ ว่ามันเป็นฝาท้ายโค้งนะครับของรีโวนะครับ เนี่ยครับ ก็โค้งนิดนึง อ๋อใส่วีโก้รีโวแหละ แล้วก็อีซูสองพัน สองพันไหนก็ได้หมดครับ ใจผมว่า เป็นของรีโวครับ ชัวร์ครับของรีโว และ อ๋อกอล็อกอะไรก็ดีหมดนะครับ มีกุญแจให้หนึ่งดอกนะครับ เนี่ยนะครับ สายแคมปิ้งนะครับไม่ควรพลาดครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สิบห้า เค นะครับ ทำสีให้พร้อมติดตั้งครับเก็บรายละเอียดให้หมดครับ แถมฟิล์มด้านหลังให้ครับหนึ่งแผ่นครับ เลือกได้นะครับ หกสิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ อ่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ เอ่อเดี๋ยวดูตัวนี้ด้วยแล้วกัน ตัวนี้ขายอยู่ สิบสี่ เค นะครับ นี่ครับ สิบสี่ เค ครับตัวนี้ ก็มีตำหนิ นิดหน่อยนะครับ แต่สภาพก็ใหม่ สภาพก็ใหม่ครับ โอเคครับขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ วันนี้ก็เป็น วันนี้แปม วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ร้านช่างทิวหลังคาซิ่งขอบคุณครับ